สวัสดีจ้ามาพ้อกันเป็นประจำกับบอลสกอร์สูงมาดามแคท ก่อนอื่นแคทจะไปสรุปผลบอลของเมื่อวานที่แคทให้ไว้หน้าคลิป เป็นคู่ของบอมบลีกับอิดไลจบเกมกันไปที่3-0 เกม ก็กินเต็มกันไป อีกคู่เป็นคู่ VIP เป็นคู่ของเลอมองเซเต FC ก็จบกันไปที่3-0 เกม รับทรัพย์กันรัวๆทั้งสองคู่เลยใครสนใจ VIP ในกลุ่มกับแอดไลน์หา jcat88 ได้จ้า สำหรับไผตามมาดามแคทก็ขอให้เฮงๆรวยๆกันสู่มือเด้อจ้า มื้อนี้แคทมีบอลสกอร์สูงประจำวันที่ 31 สิงหาคม 2564 มาฝากให้ได้เล่นอีกคู่เนาะ ไปที่ลีกฟินแลนด์พรีเมียร์ เป็นการเจอกันระหว่างเจ้าบ้านคอดกาเปิดบ้านรับการมาเยือนของอินเตอร์ตูคู่ คู่นี้ก็เตะกันเวลา4ทุ่มครึ่งตามเวลาบ้านเฮา ไปเมืองสถิติ 4 นัดล่าสุด ที่พ้อกันทั้งสองทีมเนาะกับเป็นทางคอดกาเจ้าบ้านคอดกาชนะ 1 แพ้ 3 มีสกอร์สูงเต็มเกมอยู่ 4 นัด ไปเมืองสถิติ 10 นัดหลังสุดของทีมเจ้าบ้านคอดกา เสมอ 4 แพ้ 6 มีสกอร์สูงเต็มเกมอยู่ 5 นัด ทางด้านทีมเยือน อินเตอร์ตูคู่ก็ชนะไป 2 เสมอ 3 แพ้ 5 มีสกอร์สูงเต็มเกมอยู่ 2 นัด ไปเมืองราคาค่าน้ำของคู่นี้กันเนาะ ราคาค่าน้ำไปที่เบส365 ราคาสกอร์สูงเปิดมาได้เลยราคา 2.5 ตอนนี้ไหลขึ้นไปเป็น 2.75 มีโอกาสออกสกอร์สูงแน่นอน สำหรับคู่นี้แคทเล่นไปที่สกอร์สูงเต็มเกมในเลทราคา 2.75 แคทแนะนำให้เล่นสูงแลกไว้นำเด้อจ้า โอกาสออกสกอร์สูงมีแน่นอนรอรับทรัพย์กันได้เลย ก่อนจบคลิปแคทขอแนะนำสำหรับไผมักทางสายเกมเนาะ AMB เพิ่นก็มีเกมมากมายให้ได้เลือกเล่นก็เข้าไปเมืองกันได้ มีทั้งสล็อตปันแปะยิ่งป่าบาคาร่าอีกมากมาย สนใจก็แอดไลน์หา jcat88 ได้จ้า แคทก็มีกลุ่ม VIP ให้เล่นนำกันเนาะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้แคทในคลิปต่อๆไปขอให้อยู่ดีมีแห้งแท่งบอลกระถึกสุคูเด้อจ้า